สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว BB Art ทุกคนนะคะ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ Art Diary ของเรา วันนี้ก็ จะพาไปทำความรู้จักกับขนมชนิดหนึ่งนะคะ ที่เป็นที่ฮอตฮิตในบ้านเรามาหลายปีแล้วเหมือนกัน คิดว่าในช่วงนี้ก็ยังหาได้ตามร้านคาเฟ่ทั่วไปนะคะ แล้วก็เป็นขนมที่ สาวๆชอบนะ เวลาถ่ายรูปมาลง IG ลง Story แล้วมันสีสันมันสวยนะคะแล้วแถมรสชาติก็อร่อยถูกปาก สาวๆอย่างเราด้วยนะคะ ขนมที่ว่านั้นก็คือมาการองนั่นเองค่ะ หลายคนนะคะเชื่อว่า คิดว่ามาการองนะคะเป็นขนมที่เป็นสัญชาติฝรั่งเศส แต่จริงๆแล้วในความเป็นจริงยังไม่มีใครสามารถฟันธงได้นะคะว่าจุดกำเนิดเนี่ยมันมาจาก ประเทศอะไรกันแน่ระหว่างฝรั่งเศสหรือว่าอิตาลีนะคะ เพราะว่ามันมีความเป็นไปได้ทั้งสองทางเนาะว่า ใครเป็นผู้คิดค้น โดย ทางแรกนะคะ เขาก็เชื่อกันว่าประเทศอิตาลีคือจุดกำเนิดที่แท้จริงค่ะ สำหรับที่มาที่เชื่อว่าประเทศอิตาลีคือต้นกำเนิดของขนมชนิดนี้นะคะ ก็คือก่อนหน้านี้ได้มีการกล่าวถึงว่า ต้นกำเนิดมาจาก หญิงสูงศักดิ์ชาวอิตาเลียนนะคะ ที่เป็นเชฟด้วย ชื่อว่าแคทเธอรีนเดอเมดิซีนะคะ เป็นผู้นำขนมหวานชนิดนี้เข้ามาเผยแพร่ในฝรั่งเศส เนื่องจากว่าเธอคนนี้นะคะ ได้แต่งงานกับพระเจ้าเฮนรี่ที่2แห่งฝรั่งเศสในปี 1533 นั่นเอง แล้วเธอก็ได้นำพ่อครัวขนมชาวอิตาลีนะคะ แล้วก็การทำมาการองรุ่นแรกๆได้เข้ามาเผยแพร่แต่ว่าข้อมูลตรงนี้ก็ไม่ได้มีบันทึกอะไรที่แน่ชัดมาก ซึ่งขนมชนิดนี้นะคะ ก็คือมาการองหรือว่ามาการูนเนี่ย เริ่มแรกเป็นขนมที่ทำขึ้นมาง่ายๆจากอัลมอนด์ น้ำตาล แล้วก็ไข่ขาว ซึ่งวัตถุดิบมันเป็นของที่ราคาไม่แพง แต่ว่ามีคุณค่าทางอาหารสูงนะคะ ก็คืออัลมอนด์เอย ไข่ขาวเอยเนาะ แล้วก็มีการบันทึกไว้ว่าหลานสาวของแคทเธอรีนนะคะ รวมถึงชาวฝรั่งเศสด้วยเนี่ย ใช้เจ้าขนมชนิดนี้เนี่ยรับประทานเพื่อประทังชีวิตในยุคข้าวยากหมากแพงที่เกิดการปฏิวัติฝรั่งเศสขึ้น จากจุดนี้เองค่ะทำให้บางคนก็เชื่อว่าจริงๆแล้วมาการองในแบบปัจจุบันเนี่ย เกิดขึ้นที่ฝรั่งเศสนะคะ ก็คือเป็นขนมที่เกิดขึ้นในช่วงปี 1792 นะคะ ในช่วงของการปฏิวัติฝรั่งเศส ซึ่งถูกคิดค้นโดยแม่ชีจากคณะคาเมไลท์นะคะ ของประเทศอิตาลี ได้หาวิธีทำขนมเพื่อหาเงินจ่ายค่าที่อยู่อาศัยนั่นเอง โดยนำอัลมอนด์น้ำตาลแล้วก็ไข่ขาวมาตีรวมกัน แล้วก็อบในเตาอบนะคะ จากนั้นก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆ โดยการนำมาการอง2ชิ้นมาประกบกัน แล้วก็ตรงกลางก็มีไส้ จึงมีลักษณะคล้ายกับแฮมเบอร์เกอร์หรือว่าแซนด์วิชขนาดเล็กนะคะ มาการองในช่วงแรกนี้ก็จะเสิร์ฟมาการองโดยไม่ได้มีรสชาติหรือว่าไส้รสชาติอะไรที่เป็นพิเศษหรือพิสดารมากนักค่ะ ด้วยเหตุนี้เองนะคะทำให้ปัจจุบันเรามีมาการองอยู่2แบบ ก็คือเป็นสไตล์อิตาลีกับสไตล์ฝรั่งเศสนะคะ โดยวิธีการก็คือจะแตกต่างกันหลักๆคือการทำเมอแรงนั่นเอง โดยสไตล์ของอิตาลีนะคะ เขาก็จะทำเมอแรงที่เป็นสไตล์ของเขาเนาะ แล้วก็ ขนมสไตล์อิตาลีเนี่ยจะมีโครงสร้างที่แข็งแรงกว่าหวานกว่านะคะ ในขณะที่ของฝรั่งเศสนะคะ เขาจะมีกระบวนการเคาะอากาศออกแล้วก็ทำเมอแรงแบบเป็นยอดแข็งนะคะ โดย สำหรับลักษณะของมาการองแบบที่เราเห็นกันในปัจจุบันนะคะ ก็คือเกิดขึ้นในปี 1930 โดยมีการเสิร์ฟมาการอง 2 แผ่น แล้วก็เริ่มมีการสอดไส้บัตเตอร์ครีม แยม หรือกานาสนะคะ ซึ่งคิดค้นโดยปีแอร์ ผู้ก่อตั้งร้านเบเกอรี่ลาดูเร่นะคะ ซึ่งเป็นร้านเบเกอรี่สุดหรูของฝรั่งเศส ทำให้ได้รูปลักษณ์ของมาการองตามที่เราเห็นกันในปัจจุบัน แล้วก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของประเทศฝรั่งเศสอีกด้วย ซึ่งส่วนตัวนะคะ ฝ้ายเคยได้มีโอกาสกินของยี่ห้อนี้นะ ตอนนั้น คุณพ่อบ้านเนาะไปฝรั่งเศสแล้วก็ซื้อมาฝากจากที่นู่น ซึ่งแบบ เราก็รู้สึกว่ามันแพงอะแต่ว่าพอได้ชิมแล้วคือ มันต่างจากมาการองทั่วไปจริงๆนะ คือ ข้างในมันจะแบบมีความจุซี่มาก มันนุ่มละมุนลิ้นมากอะทุกคนแบบ ตัวแป้งมาการองที่ประกบกันอะ มันจะไม่ได้กรอบร่วนแบบเป็นผงๆแห้งๆแข็งๆฝืดคอ แต่มันจะมีความหนึบ แล้วตัวไส้ก็คือหอม พอกัดเข้าไปแล้วมันจะหอมอยู่ในปากแบบขึ้นจมูกเลยทุกคนแบบ ละลายยั่วบอกไม่ถูกจริงๆ แต่ว่าบอกได้คำเดียวว่าต่างจากมาการองที่ อีกเกรดนึงที่เป็นราคาทั่วไปอ่ะ ต่างจริงๆทุกคน ซึ่งการทำมาการองแบบต้นตำรับสไตล์ French meringue นะคะ ก็ จะทำให้ได้ตัวฝามาการองที่เขาเรียกว่า shell นะ ผิวสัมผัสด้านนอกมันจะกรอบบางๆ กัดนิดนึงจะพบกับความนุ่มของเนื้อ shell แทบจะละลายในปากผสมกลมกลืนไปกับรสชาติของไส้นะคะ ลักษณะเฉพาะของมาการองอีกจุดหนึ่งที่เป็นสไตล์ฝรั่งเศสนะ หรือเป็น French meringue นะคะ ก็คือ ใช้ลูกไม้ฝรั่งเศส หรือที่เขาเรียกกันว่า skirt นะคะ ก็คือเป็นส่วนที่เป็นรอยหยักๆบริเวณรอบๆขอบ shell นะคะ เกิดจากส่วนผสมและการอบที่เหมาะสม คือถ้าอบแล้วไม่มี skirt เกิดขึ้นเนี่ย ไม่มีไอ้รอยหยักๆขอบๆไปตรงข้างๆฝาของมาการองอะ ตัวมาการองนะคะ ตัวที่เป็นคุกกี้อะ ตัว shell จะกลายเป็นขนมผิงกรอบทั้งชิ้น ซึ่งมันจะเหมือนตามร้านอาหารร้านคาเฟ่ทั่วไปที่ขายกันแบบชิ้นละ 50 60 20 30 อะไรอย่างเงี้ยทุกคน ซึ่งตอนที่ฝ้ายกินของลาดูเล่อะ ชิ้นหนึ่งถ้าเทียบเงินไทยก็คือแค่ชิ้นเล็กๆนะทุกคนแบบว่าอันเท่าอุ้งมืออะ100กว่าบาท 120 ได้ ตอนนั้นซื้อมากล่องนึงคือแบบ เป็นพันอัพ แต่พอกินแล้วคือ มันต่างจริงๆทุกคน มันต่างจริงๆ ว่ากันว่านะคะ เสน่ห์ของขนมมาการองไม่ได้อยู่ที่สีสันสดใสเพียงเท่านั้นนะคะ แต่มาการองที่ดีจะต้องมีรูปร่างคล้ายกับโดมแบนๆ ถ้าเรามองดูจากด้านบนนะคะ ก็จะมองเห็นเป็นวงกลม ผิวด้านบนของขนมจะต้องเรียบมันนะคะ ซึ่งเกิดจากความละเอียดของอัลมอนด์บดนั่นเอง ที่สำคัญนะคะ รอยหยักคล้ายลูกไม้ชายกระโปรงต้องบางกรอบ รวมทั้งต้องมีกลิ่นหอมหวานนะคะ รสชาติไส้ต่างๆ ต้องซึมซาบเข้าสู่ชั้นของตัวคุกกี้ ซึ่งกระบวนการนี้เราอาศัยเคล็ดลับค่ะ โดยการนำมาการองไปแช่เย็น1คืน ก่อนที่จะนำมารับประทาน เพราะว่าความชื้นจากไส้นะคะ จะทำให้มาการองมีความนุ่มหนึบเวลาเคี้ยวนั่นเอง ก็คือถ้าสมมติอบเสร็จใหม่ๆแล้วเอามากินเลยคือมันจะไม่หนึบนะคะทุกคน มันจะกรอบ มันจะแห้งนะคะ กลายเป็นขนมผิง ฉะนั้นเราจะต้องเอาไปแช่เย็นสัก1คืนเนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเกร็ดความรู้วันนี้ที่ฝ้ายนำมาฝากก็ได้ความรู้ความเป็นมานะคะ แล้วก็ลักษณะของมาการองหรือเจ้ามาการูนนั่นเอง เอาเป็นว่าเรารู้กันพอสังเขปก็พอเนาะ ถ้าเราไม่ได้ที่จะแบบ ไปทำเบเกอรี่ทำขนมกินเอง เราก็คงไม่ต้องรู้ถึงขั้นสูตรการทำมาการองนะคะทุกคน แต่ว่าถ้าใครสนใจนะคะ อาจจะไปลองหาทำฝึกทำไว้ เผื่อจะเป็นประโยชน์ในยามข้าวยากหมากแพงเหมือนสมัยปฏิวัติฝรั่งเศสก็ได้นะ แต่ถ้าใครมาทำที่เมืองไทยนี่ คิดว่าน่าจะแพงกว่าข้าวสารนะคะ ซื้อข้าวสารมาหุงก็น่าจะถูกกว่ามาก และถ้าใครเคยชิมมาการองยี่ห้อไหนนะคะ แล้วรสชาติเป็นยังไงลองมาคอมเมนต์บอกกันหรือว่าแนะนำกันดูได้นะว่าโอ้ลองชิมยี่ห้อนี้สิหรือว่าร้านคาเฟ่นี้ทำมาการองอร่อยนะคะเผื่อฝ้ายหรือว่าเพื่อนๆชาว BBR ทุกคนที่จะตามไปลองชิมลองตำกันได้นะคะ อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ และใครที่ดูจบแล้วรู้สึกอยากกินมาการองก็ลองไปหาซื้อมาทานกันได้ ใครที่ยังไม่เคยลองต้องลองนะ มาการองมันกินง่ายกินเพลินจริงๆค่ะ แต่ที่สำคัญต้องหาร้านที่ไม่หวานนะ หวานตัดขาตัดคอนี่ก็ไม่ไหวนะทุกคน หมอเบาหวานไม่ถูกใจสิ่งนี้นะจ๊ะ และสำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังและอยู่ด้วยกันมาจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณชาว BBR ทุกคน และอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ฝ้ายทำคลิปดีๆ แล้วก็ทำช่องต่อไปด้วยนะ สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ